สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับกุหลาบหินอินเตอร์ครับผม วันนี้จะพามาชมสวน อีกหนึ่งสวนนะครับ เป็นกุหลาบหินราคา จับต้องได้ครับราคา ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยแพงครับ ดูครับ ที่เพาะเตรียมไว้ขายครับผม นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับผม ที่เพาะไว้ครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาไป ดูวิธีการเพาะครับ คลิป นี่ครับเพาะไว้นี่ครับ เพาะออกมามันจะเป็นแล้วก็ถอนถอนมาครับผม นี่ครับ นี่ครับ สวยครับสวย ดูครับ นี่ครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับช่วงนี้หน้าหนาวนี่ครับ เปิดเฮาส์ครับนี่ครับ มาเปิดเฮาส์ตอนเช้าครับผม นี่ครับจะพาชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆนี่เฮาเพาะไว้เตรียมขายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับนี่ครับสวยครับ หญ้าเยอะหน่อยนะครับยังไม่ได้ถอนเลยครับหญ้า สวยไหมครับสวยสวยครับนี่ครับ สวยมากครับผม ดอกไม้ กุหลาบหิน ที่เกาหลีกุหลาบหินไอ้พันนี้จะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยวอนครับผมพวกเนี้ยเฮาเนี่ยส่วนมากจะเป็น เจ็ดร้อยวอนครับผม สวยครับ นี่ครับ นี่ก็รอรอเปลี่ยนกระถางครับผมนี่ครับ ชื่อมันก็ที่เท่าที่ผมรู้นะครับตัวนี้ก็พิงโกโลบีครับผม ตัวนี้ก็ ชื่อมันก็โทเกลังครับผม ที่เมืองไทยเขาเรียกชื่ออะไรผม <laughs> นี่ครับโทเกลังสวยสวย นี่ สวยครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ราคาเจ็ดร้อยวอนครับนี่ครับไม่แพงครับ แต่สวยครับ จะเดินดูจะเดินจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดร้อยวอนนะครับ เฮากว้างนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ก็นี่ครับผม นี่กำลังเพาะไว้ครับ สวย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 ครับผม อันนี้แพงหน่อยครับ นะครับนี่ของแพงครับผม แต่กำลังเพาะ ยังติดไม่ดีครับผม นะครับ อากาศหนาวครับผม นี่ครับผม แป๊บ ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับพอถอนออกมาแล้วก็ มาเสียบลงดินครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ เสียบลงดิน นะครับ เยอะมากครับผม นี่ครับ อันนี้เขาเรียก กระบองเพชรเหรอครับ นี่ครับสวยไหมครับ แคมปัสแคมปัสครับ นี่ครับ นี่นี่ครับนี่ครับ สวยครับนี่อันนี้เขาเรียกยมจาครับยมจา สวยสวยครับสวยยมจา นี่ครับ ผมจะพาเที่ยวชมสวน สถานที่ผมทำงานเลยครับนี่ครับ ยมจามีดอก สวยครับ มีดอกครับนี่ นี่ครับ สวยงามครับสวย จะเป็นแบบนี้ครับสวยมากครับ นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูอีกสวนหนึ่งครับสวนยอมจาครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม เฮายอมจาโดยเฉพาะครับมีแต่ยอมจามีนะครับยอมจาเขาเรียกยอมจาครับผม ไปไปครับผม นี่ครับ มาแล้วครับเฮายอมจาครับผมนี่ครับ นี่ครับต้นพ่อพันธุ์ เฮายอมจาครับ นี่ครับ นี่ครับต้นพ่อพันธุ์ครับผม สวยสวยสวยครับ มันเป็นคึมครับครับนี่ครับ สีด่างๆขาวเขียวแดง สวยครับต้นพ่อพันธุ์ครับ นี่ครับ ต้นพ่อพันธุ์ อันนี้ ยำจา สวนยำจาครับ นี่ครับ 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 สวยครับสวยสวยสวย ดูไปเรื่อยๆครับเยอะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะ ยอมจาจะมามาบอกวิธีการขยายพันธุ์ยอมจานะครับนี่ครับ นี่ครับ วิธีการขยายพันธุ์ยอมจา ทำยังไงครับผม โปรดติดตามกัน ตอนต่อไปครับผม วันนี้พามาเดินดูก่อนนะครับ นี่ครับ จะเป็นอยู่ใน นี่ครับนี่ต้นน้อยที่ขยายพันธุ์นะครับที่ ตัดตัดมาตัดมาเสียบครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตัดมาเสียบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับดอกดอกตอน คลิป คลิปแรกครับตอนคลิปแรกครับนี่ครับดอก ที่ว่าราคาแสนสองนะครับนี่ครับ แสนสองเงินไทยก็ประมาณ เท่าไหร่นะครับ สองพันห้า นี่ครับผม ครับสวยงามครับเนี่ย สวยครับ นี่ครับ อืมเท่าแก่เอามาซ่อนไว้ครับผม เอามาซ่อนไว้ครับ นี่ครับ ดูครับ สวยครับสวยเนี่ยครับนี่นี่ สวยงาม นะครับพาเดินดูอีกครับผม เฮาเกาหลีก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมเนี่ย เฮาเกาหลีครับผมนี่แหละครับสถานที่ผมทำงานครับผมเฮาเกาหลี วันนี้วันหยุดครับผม นะครับ ผมก็เลยพามาเดินดูครับผม นี่ครับ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> มือใหม่ครับผมมือใหม่มือใหม่ นี่ครับ นี่แหละครับนะครับถ้าแก่เอามาซ่อนไว้เฮา เฮายอมจาครับนี่ครับ สวยครับสวย ดูสิครับ สวยครับสวย นี่แหละครับนี่ครับดอกละแสนสองอะถ้าขายหมดแต่เป็นเป็นเงินเท่าไหร่ครับหมดนี่ครับ <laughs> ดูครับเยี่ยมชมต่อไป นี่ครับที่เอามาขยายพันธุ์จากไอ้ต้นต้นพ่อพันธุ์เนี่ยครับ ที่เป็นคึมเนี่ยครับ นี่ครับสวยครับ เนี่ย เนี่ยตัดออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์เนี่ยครับผม มันจะได้เยอะขนาดนี้ครับเนี่ย เอามาจากพ่อพันธุ์นะครับ เนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับขยายพันธุ์นะครับเดี๋ยวก็จะมาเปลี่ยนใส่กระถาง เปลี่ยนก็อีกไซส์กระถางอีกไซส์หนึ่งครับนี่ครับ เฮาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับผมวันนี้คลิปผมขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ